ภายหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือกลุ่มร่วมเจริญกรุ๊ปบ้านฉาง คุณบัณฑิต สุวรรณรัชตมณี ประธานกลุ่มร่วมเจริญกรุ๊ปบ้านฉาง ได้จัดอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องฉีดน้ำความดันสูงและอุปกรณ์ทำความสะอาด พร้อมทั้งน้ำดื่ม อาหาร เพื่อส่งต่อให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ดำเนินการต่อไปภายหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้
คุณบัณฑิตสุวรรณรัชตมณีประธานกลุ่มร่วมเจริญ และก็คุณสมบัติศรีอบเชยรองประธานกลุ่มร่วมเจริญ ท่านได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมมาโดยตลอดนะครับ เพราะว่าท่านจะติดตามเรื่องนี้คือส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ ท่านก็ได้มอบหมายส่วนหนึ่งคือหน่วยงานราชการที่ขอการสนับสนุนมาคือบางส่วนนะครับของในเขตของ นิคมพัฒนาก็ดีอำเภอบ้านฉางก็ดีเนี่ยท่านก็มีมีหน่วยงานราชการขอสนับสนุนมาส่วนหนึ่งแต่วันนี้เราจัดใหญ่นะครับที่มีพันธมิตรมาร่วมกันนะครับไม่ว่าเครื่องฉีดน้ำแรงและอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนะครับก็ได้รับการสนับสนุนมาเป็นอย่างดีวันนี้เราได้รวมใจกันนะครับที่จะมอบให้กับชาวเชียงรายนะครับทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้วัตถุประสงค์ก็คือได้รับสนับสนุนจากพันธมิตรของเรานะครับเรื่องการฉีดน้ำแรงนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆเครื่องฉีดน้ำแรงณช่วงนี้ก็คือหลังจากที่ภาวะน้ำมันลดแล้วเนี่ยความจำเป็นสูงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างดีเลยที่จะกำจัดคราบต่างๆเศษดินต่างๆนะครับที่จะทำให้ชาวบ้านคือผู้ที่นำไปใช้ประโยชน์เนี่ยทำความสะอาดบ้านได้อย่างเร็วเลยครับผมของที่ไปถึงเชียงรายนะครับเราจะมีคณะตัวแทนจากกลุ่มร่วมเจริญเรานำทีมไปถึงจังหวัดเชียงรายมอบให้กับตัวเองเลยนะครับ เครื่องฉีดน้ำแดงประมาณสิบหกตัวนะครับนะครับน้ำดื่มประมาณห้าร้อยแพ็ค นะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ไม้กวาดบุ้งจีที่จำเป็นในการใช้ทำความสะอาดนะครับการมอบมอบของช่วยเหลือในการน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับหลังจากที่ภาวะน้ำลดแล้วเนี่ยเราก็จะมอบผ่านท่านนายกเทศมนตรีนคร เชียงราย นะครับ โดยโดยคณะของเราก็จะเดินทางไปไปสมทบที่นู่นครับ